วันหน้าเอาใหม่เนาะวันหน้าใหม่นะครับแต่วันนี้นะครับตั้งใจมาทำบุญปล่อยปลาเนาะก็ขอให้ทุกคนมีส่วนร่วมบุญเนาะนะครับวันนี้ก็นะครับมาปล่อยปลาเป็นประจำเลยนะครับก็ขับรถนะครับมาทำบุญปล่อยปลาเนาะ ก็หลายๆคนที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับวันนี้ก็ตั้งใจนะครับเอารถคันนี้นะครับแม่ยานางรถคันนี้มาปล่อยปลาเนาะที่ให้โชคนะครับแล้วก็ดีใจนะครับทุกๆท่านเนาะสำหรับใครที่นะครับ ติดตามอยู่เนาะนะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับ เรื่องของโชคนั้นนะครับ มันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยเนาะนะครับแต่ว่าผมก็อยากให้ทุกคนละมีโชคเนาะแต่ถ้าใครที่จำได้เนาะ จำได้ว่าเมื่อวันพระก่อนที่เลขจะออกนะครับอาจารย์ต้นก็ขับรถคันนี้มาทำบุญนะครับใครจำได้เนาะ จำได้อยู่ใช่ไหม ผมก็ขับรถคันนี้มาทำบุญนะครับมาปล่อยปลาไงนะครับ จำได้อยู่เนาะ คือผมก็บอกเสมอนะครับว่านะครับใครที่ได้ติดตามไลฟ์สดเนี่ย
ฮัลโหลครับสวัสดีครับนะครับวันนี้วันพระเนาะนะครับก็ตื่นเช้า ฮัลโหลครับสวัสดีครับนะครับวันนี้วันพระเนาะนะครับก็ตื่นเช้า
สวัสดีจ้า ใครเข้ามาแล้วเนาะ กดไลค์แชร์ ที่ขออนุญาต ตรงนี้ ปล่อยปลาไปเต่าเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลาก่อนเนาะ นะโมนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุข้าพเจ้านายอรุณธรจิตพานุธรดล เกิดวันอังคารที่10สิงหาคม2525บุญกุศลอันใดก็ดีที่ข้าพเจ้าได้มาปล่อยปลาวันนี้ได้ทำบุญด้วยความตั้งใจ ก็ขอให้นะครับทุกๆท่านที่ได้เข้ามาดูไลฟ์สดนี้ขอให้มีส่วนร่วมในบุญทุกๆท่าน ก็ขอให้มีความสุขความเจริญทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองได้บุญร่วมกันนะครับสวัสดีครับคุณชมพู่นะครับก็วันนี้วันพระเนาะนะครับคือตั้งใจมาทำบุญเนาะ ครับไอ้เรื่องของโชคเนี่ยบางทีนะครับต่อให้นะครับเราให้ถูกแต่มันซื้อไม่ได้ถูกไหมมันซื้อไม่ได้มันก็ไม่มีความหมาย ถูกไหมครับมันซื้อไม่ได้มันก็มีความหมายแต่ผมเชื่อว่านะครับแต่เมื่อคืนฝันดีนะครับเมื่อคืนฝันดีอีกแล้วแต่ อันนี้ปล่อยปลา ไปสาธุสาธุ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีอายุมั่นขวัญยืนขอให้ท่านทั้งหลายจงอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าในครั้งนี้แล้วก็ขอให้นะครับความสุขนั้นจงส่งผลกลับไปในทางสัมมาชีพปัจจัยสี่ให้กัลยาณมิตรทุกๆคนที่ได้เข้ามาดูไลฟ์สดในวันนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้นะครับได้บุญร่วมกันเนาะนะครับ ก็สาธุสาธุนะครับ นะครับก็ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปปล่อยเต่า ครับอันนี้เป็นเต่านะครับ สวัสดีจ้านะครับใครเข้ามาแล้วเนาะ รู้สึกว่านะครับบางคนนะครับบางคนที่เข้ามาดูผมนะบางคนก็ไม่เห็นไลฟ์สดเนาะเพราะว่าไม่ได้กดติดตามไว้นะครับ แล้วผมก็บอกว่านะครับ อย่างงวดที่แล้วนะครับผมก็บอกแล้วว่านะครับผมให้71ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับแล้วก็ใครที่ดูผมนะได้29นะครับขนาดผมให้เอาผมพูดให้ฟังนะ ครับผมให้ดูนะ ผมให้ดูเลยนะครับ อันนี้ต้องให้ดูก่อนนะ ครับผมให้ดูก่อนเลย ขนาดผมก็ยังบอกนะว่านะครับเนี่ยถ้าใครดูได้ดู เนี่ยครับใครที่อยู่ในกลุ่มนะ ผมก็บอกว่านะครับ ใครได้ดูเนี่ย ใครได้ดู ทะเบียนรถที่มาส่งองค์ปู่อยู่ที่บ้าน921นะครับผมให้ดูนะครับบางคนไม่ชอบไงก็เอาแต่2112แต่29นะครับก็ไม่เอานะครับเห็นไหมผมให้นะ29นะครับเพราะว่าทะเบียนรถมันตรงเดียวกันคือผมพูดว่าทะเบียนรถที่มาส่งองค์ปู่ที่บ้านนะครับทะเบียน912แล้วก็อีกคันหนึ่งก็ตรงกันนะครับ921เห็นไหมมันตรงกันนะครับผมก็บอกเสมอนะผมให้ดูนะถ้าใครที่ดูได้สดนะแล้วก็ ไอตัวเนี้ยผมก็ให้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว เนี่ยไอตัวเนี้ย ผมให้ตั้งแต่เนิ่นแต่บางคนถ้าไปซื้อเนี่ยมันได้อยู่แล้วนะครับ มันได้อยู่แล้วเนาะนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่บุญของแต่ละคนด้วยถูกไหมครับ แล้วก็งวดนี้นะครับผมบอกได้ว่านะครับผมได้มาแล้วนะผมได้มาแล้วแล้วก็นะครับผมต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่กล้าให้เพราะว่าถ้าให้ไปเดี๋ยวก็บอกว่ามันอั้น มันซื้อไม่ได้อีก ถูกไหมนะครับ นะครับถูกไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เราปล่อยปลาก่อนเนาะนะครับก็นะครับอันนี้ปล่อยเต่าเนาะนะครับก็ขอให้นะครับทุกท่านนะครับ เต่าวันนี้นะครับเห็นไหมไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ปล่อยไปเลย2ตัว3ตัว4ตัวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว5ตัว6ตัว7ตัวนะครับ ไปเลย ไปขออายุมั่นขวัญยืนนะครับอาจารย์ขอบคุณมากหนูได้1 เกียรติเห็นไหมนะครับ ใช่ไหมคุณชมพู่นะครับคือผมก็บอกเสมอนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะครับไปนะครับอายุมั่นขวัญยืนทุกท่านนะครับกดไลค์แชร์เนาะรู้สึกว่านะครับจะไม่มีใครนะครับเห็นนะครับเวลาที่สุด ถูกไหมครับนะครับอันนี้ก็มาปล่อยเต่าไปแล้วน้องมูลนี่คอ ปล่อยเต่า7ตัวนะครับ ครับ วันนี้ก็คือบอกนะครับว่า ผมขับรถคันนี้มาทำบุญ เนี่ย ถ้าจำได้เนาะ จำได้ว่าอาจารย์ต้นขับรถคันนี้มาทำบุญแล้วก็ เต่าเนาะนะครับก็ขอให้นะครับทุกท่านนะครับ เต่าวันนี้นะครับเห็นไหมไปแล้ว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  ครับไปเลย2ตัว3ตัว4ตัวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว5ตัว6ตัว7ตัวนะครับ ครับไปเลย ไปขออายุมั่นขวัญยืนนะครับอาจารย์ขอบคุณมากหนูได้1 เกียรติเห็นไหมนะครับ ใช่ไหมคุณชมพู่นะครับคือผมก็บอกเสมอนะครับผมก็ไม่รู้หรอกนะครับไปนะครับอายุมั่นขวัญยืนทุกท่านนะครับกดไลค์แชร์เนาะรู้สึกว่านะครับจะไม่มีใครนะครับเห็นนะครับเวลาที่สุด ถูกไหมครับนะครับอันนี้ก็มาปล่อยเต่าไปแล้วนู่นอันนี้ก็ ปล่อยเต่า7ตัวนะครับ ครับ วันนี้ก็คือบอกนะครับว่า ผมขับรถคันนี้มาทำบุญ เนี่ย ถ้าจำได้เนาะ จำได้ว่าอาจารย์ต้นขับรถคันนี้มาทำบุญแล้วก็ ผมก็อั้นค่ะ จริงๆจริงๆครับ มันอั้นก็จริงแต่เราต้องบอกว่านะครับมันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยถูกไหมนะครับแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับติดตามไว้นะครับผมเชื่อว่านะครับครั้งต่อไปก็คงจะได้เนาะนะครับบางคนก็หาซื้อนะครับ175นะครับ571ได้ประมาณนี้นะครับสวัสดีค่ะจริงๆแล้วนะครับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับผมก็บอกแล้วว่าผมก็ไลฟ์สดนะครับคุยทำนายฝันแล้วก็บอกหลายๆอย่างนะว่า เราต้องเชื่อในเรื่องบุญก่อนนะครับ สวัสดีจ้านะครับทุกๆคนเลยนะครับก็วันนี้ขอให้มีส่วนร่วมในบุญเนาะ นะครับ ส่วนใครที่นะครับรอนะครับใครที่รอนะครับโปรนะครับกระเป๋าใครอยากได้กระเป๋าเนาะเดี๋ยววันนี้จะนะครับไลฟ์สดนะครับใครอยากได้กระเป๋านะครับอยากได้นะครับ สินค้าอะไรนะครับเดี๋ยววันนี้จัดโปรให้เนี่ยผมให้ดูเลยนะครับ เนี่ยผมให้ดูเลย นะครับ เห็นไหม นะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่า มันเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ ผมก็บอกแล้วว่าผมให้ในกลุ่มอ่ะผมให้ตั้งแต่วันที่22นะครับวันที่22นะครับผมลงให้ รอจังแต่ว่า ถ้าเป็น ใครได้ดูไลฟ์สดนะ ผมจะบอกก่อนนะครับว่า งวดต่อไปนะครับ ไปหาซื้อเลขนี้ไว้ นะครับ งวดต่อไปไปหาซื้อเลขนี้ไว้นะครับ ครับ งวดต่อไปไปหาซื้อเลขนี้ไว้78ครับ นะครับงวดต่อไปไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขนี้ไว้เลขท้าย78 นะครับ ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้78นะครับไปหา78ไว้87นี่แหละ นะครับ ให้ตั้งแต่วันที่18หรือว่าวันที่22นี่แหละนะครับให้ตั้งแต่นั้นแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับผมก็บอกเสมอว่า ไอ้เรื่องของ โชคหรือว่าเรื่องของดวงถ้าใครติดตามผมจริงๆอ่ะจะรู้แนวทางจะรู้เลยว่าที่ผมพูดมาเนี่ยถ้าคนนะครับจับได้นะ อย่างน้อยก็คืออาจารย์ให้912 29นะครับ ก็ต้องตัดเล่นถูกไหมนะครับ อย่าง871ผมก็ตัดให้7117สวัสดีจ้านะครับไม่เป็นไรเนาะก็นะครับฝากกดติดตามกดไลค์แชร์ให้หน่อยนะครับแล้วก็ ครั้งหน้านะครับรอใกล้ๆอาจารย์เนี่ยถ้ามีอะไรเนี่ยผมก็จะมาพูดให้ฟังนะครับแบ่งปันกันเนาะนะครับ400คนดูไม่เป็นไรนะครับ คนติดตามเป็นแสนนะครับคนติดตาม200,000นะครับคนติดตาม200,000แต่ว่าถ้าถามจริงๆเนี่ยคน200,000เนี่ยบางคนไม่เห็นนะเวลาผมไลฟ์สดนะครับบางคนนะครับติดตาม200,000ก็จริงติดตาม200,000แต่ว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยไม่มีใครเห็นนะเห็นเฉพาะคนที่กดกระดิ่งเตือนนะครับ สวัสดีค่ะคุณพี่บุญมาเนาะ นะครับ ครับคุณพี่บุญมานะครับสวัสดีจ้านะครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยเนาะ วันนี้เราก็มาทำบุญนะครับปล่อยปลานะครับปล่อยปลาที่หนองน้ำตรงนี้นะครับก็ อนุโมทนาบุญด้วยทุกๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทำบุญที่ใดที่ไหนนะถ้าผมได้ทำเนี่ยขอเลยครับนะครับบุญกุศลที่ผมได้ทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทำบุญที่ไหนก็แล้วแต่เนาะขอให้แรงศรัทธาที่ผมได้สร้างบุญส่งผลให้ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับได้บุญร่วมกันนะครับหากมีทุกข์ก็ขอให้ชีวิตของท่านนะครับ